เวียดนามทาวน์ ฟื้นชีวิตเมืองเก่า ด้วยพลัง Soft Power เมืองอุดรธานี ในหัวใจของเมืองอุดรธานียังมีย่านเก่าเล็กๆที่ซ่อนกลิ่นอายวัฒนธรรมอันงดงามไว้ เวียดนามทาวน์ ถนนศรีสุขซอย 2 ย่านพหุวัฒนธรรมที่เปี่ยมไปด้วยชีวิตชีวาและเรื่องราวแห่งมิตรภาพไทยเวียดนาม เวียดนามทาวน์หรือบ้านเวียดแห่งนี้ คือร่องรอยของชุมชนชาวเวียดนามที่อพยพมาตั้งถิ่นฐานในช่วงสงครามอินโดจีนกว่า 70 ปีก่อน จากวันนั้นถึงวันนี้ที่นี่ได้ถูกฟื้นฟูให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ด้วยความร่วมมือของเทศบาลนครอุดรธานี สมาคมชาวเวียดนาม และพี่น้องชุมชน
ถนนอาหารเวียดนามทาวน์เปิด 2 วันนะคะ เปิดวันเสาร์และวันอาทิตย์6โมงเช้าถึงเที่ยงเท่านั้นเองนะคะ เรามีชุดอ่าวใหญ่สวยๆนะคะ
โครงการปรับปรุงทางเท้า พัฒนาถนน และก่อสร้างซุ้มประตูใหม่ กลายเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของเมืองอุดรธานี เปิดบริการเป็นถนนอาหารทุกเช้าวันเสาร์และอาทิตย์ ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ ให้มาสัมผัสวัฒนธรรมสองแผ่นดิน นี่คือพลังของ Soft Power ที่แท้จริง เมื่อวัฒนธรรม อาหาร ดนตรี และการอยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืน ถูกถ่ายทอดออกมาเป็นเสน่ห์ที่จับใจผู้มาเยือน เวียดนามทาวน์อุดรธานีจึงไม่ใช่เพียงแค่ถนนสายหนึ่งในเมืองเก่า แต่คือสะพานแห่งมิตรภาพที่เชื่อมอดีต ปัจจุบัน และอนาคตของผู้คนสองชาติให้เติบโตไปด้วยกัน Soft Power ศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีไทย ความเป็นไทย แหล่งสร้างสรรค์ Soft Power